โอ้โหตายแน่
สวัสดี
ครับผมจะมากินเยลลี่
กินเยลลี่ยาพิษ
ใช่
เริ่มเลยว่าฟองเทียจะต้องเลือกยาพิษของตัวเอง
เริ่มเลย
ตรงนี้นะท่านจิ้มยาพิษของตัวเอง
ฉันสี
โอเค อาหันมาฟองเทียต้องกินเลย
ฉันสีเขียว อ
อ่ะกินเอา
ื ม อืม
อ่ะของท่านกินก่อนทำเดี๋ยวค่อยๆดิค่อยๆกินแล้วก็จะได้รู้ว่าเออ
อืม
เออท่าน
อืม
เออนะแล้ว ดีๆของใคร
อืม
เอาคนเดียวเร็ว
เชียวของตัวเอง
เออ
แล้วไปเอา
ไม่ต้องหยิบ
โหไม่เลือดฟองเทีย
โอ้โหตายแน่ โอ้โหตายแน่ โอ้โหตายแน่
ตายแล้ว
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 ตายแล้ว